ศรัทธาญาติโยมลูกหลานแต่ถึงยังไงก็ตามเราเป็นพุทธศาสนิกชน การสร้างบุญสร้างกุศลมันก็จำเป็นนะลูกหลานนะ ถ้าพวกเรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ การสร้างบุญสร้างกุศลนี่ก็จำเป็นแต่ว่าการที่ทำนั่นก็ต้องเลือกนะ ต้องเลือกให้เหมือนกันนะลูกหลานนะ การที่จะทำไม่ใช่ว่าทำสเปะสปะไปเรื่อยก็ไม่ใช่เหมือนกันอันนี้มีประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์ไหมสาธารณประโยชน์ เราก็ควรจะรวมกันสร้าง สาธารณประโยชน์มันก็เป็นบุญเป็นกุศล ติดภพติดชาติเหมือนกันนั่นแหละ แต่คนไม่รู้จักการทำบุญทำทานเกิดมาภพใดชาติใดก็ อดอยากเหมือนกันนะเพราะอานิสงส์ทานไม่มี อานิสงส์ศีล พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าวไว้ว่าอานิสงส์ศีล คุ้มครองเกิดมาภพหน้าชาติหน้าถ้าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ชีวิตของเราก็ยืนยาว ไม่ตายง่ายแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ไม่ได้รังแกสัตว์ไม่ได้ทุบตีสัตว์ ไม่ได้ทรมานทรกรรมสัตว์ สุขภาพของเราก็ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่า สรุปแล้วก็คือ ไม่รังแกไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่เบียดเบียนมนุษย์ ไม่ได้ฆ่ามนุษย์ไม่ได้ฆ่าคน ไม่ได้ฆ่าสัตว์ อันนี้ก็ทำให้ชีวิตของเรายืนยาว ถ้าเราไม่ขโมยสิ่งของของเขา เกิดมาภพหน้าชาติหน้า เขาเห็นของเราเขาก็ไม่รังแกเบียดเบียน แต่หากว่าเราไปรังแกไปขโมยสิ่งของของเขา รองเท้าเก่าๆไปอยู่ด้วยกันเขาก็สวมรองเท้าเก่าของเราไป แต่รองเท้าใหม่ๆเขาก็ไม่เอาไง พอเราทำ เราไปทำให้เขามาแต่ก่อน พอเขาเห็นรองเท้าเราตอนนั้นเขา ต้องอกต้องใจเขาเลยเห็นรองเท้าโอ้โหมันดูมันน่าใช้รองเท้าของเราด้วยกันเถอะ เพราะอะไรพอเราไปทำเขามากับมาแต่ก่อนนะ กาเมสุมิจฉาจารก็เหมือนกัน สามีภรรยาก็พูดบอกง่ายเข้าใจกันได้ง่ายลูกหลานทุกคน เป็นไม่เป็นผู้ว่ายากสอนยากเป็นที่เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะมีศีลข้อที่สามรักษาศีลข้อที่สาม ข้อที่สี่ เราไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา เราก็ ไม่มีใครมาโกหกเราต้มตุ๋นหลอกลวงเรา มาเบียดบังเรา มาคดโกงมา ใส่ร้ายอะไรในทรัพย์สมบัติของเราเพราะเราไม่เคยทำเขามาก่อน ข้อที่ห้า เกิดมาพบหน้าชาติหน้าเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง คิดอ่านอะไรก็เป็น ตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวมีสติปัญญาคิดอ่านอะไรก็ ตลอดปลอดโปร่ง ไม่เป็นคนปัญญาทึบ ถ้าว่าคนที่กินดื่มหนักทางสุรา เกิดมาพบหน้าชาติหน้าก็เป็นคนที่เรียนอะไรก็จำได้ยาก แล้วก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเป็นเอ๋ออีกต่างหากและเป็นบ้าเป็นบออีกต่างหากเพราะเหตุไรเพราะคนหมักหนักไป ทางสุรา ทางกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนหนักไปทางของมึนเมา นี่แหละ แต่บางคนก็บอกเอ๊ะเกิดมาพบนี้ชาตินี้ ผมก็ไม่ได้มีของมึนเมา แต่ เขาว่าบางคนเกิดมา มีลูกมีหลาน ขึ้นมากันนั่นแหละ เป็นคงพิการทางสมอง เพราะอะไร ก็เพราะว่า คนคนนั้นลูกหลานคนนั้นนะ คนทำบาปกรรมมาในอดีต แต่ตามไม่จริง คนมาเกิดด้วยกันคนมีบุญวาสนามาด้วยกันให้ลูกหลานนะ มาพบชาติที่แล้วเนี่ย เราเป็นคนทำบุญทำทานเราก็ไม่ได้กินเหล้านะ ไม่ได้กินเหล้าแต่เราขายเหล้าให้เขานะ พอขายเหล้าให้เขานะ ลูกค้าชั้นดีก็มาเกิดกับเรางั้น ลูกค้าชั้นดีนะมาเกิดกับเรา พอโอ้ เท่าแก่ไอเสียพี่ป้าน้าอา เจ๊ของเราเนี่ยดีจริงๆว่าขายเหล้าให้เราบางทีก็ ให้เรากินฟรีๆก็มีนะ ดวงวิญญาณมาเกิดด้วยว่างั้น มาเกิดก็โตโตเตเตละวันนี้เพราะอะไรเพราะว่า ดวงวิญญาณนะเป็นดวงวิญญาณที่ ชอบของมึนเมานะนี่แหละ อานิสงส์ศีลนะลูกหลานนะอานิสงส์ทานนะ ถ้าเรามีการทำบุญทำทานเกิดมาพบใดชาติใดเราก็ไม่อดไม่อยากเลยอานิสงส์ทานมันเกื้อกูลหนุนได้ มันเกื้อกูลหนุน ไม่พอได้ก็ได้ไม่พอเป็นไปก็พอเป็นไปไม่พอจะร่ำรวยก็ร่ำรวยถูกจังหวะพอดีพอดีนะ ในการทำมาค้าขายนะอานิสงส์ทานนะ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ไม่ไปไหนเมื่อเราทำแล้วมันก็มาเข้ามาสู่จิตสู่ใจ สู่กายวาจาของเราเนะเกิดมาภพหน้าชาติหน้าก็เป็นผู้ อุดมสมบูรณ์ อานิสงส์ศีลคุ้มครองก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอานิสงส์ทานเกิดมาภพหน้าชาติหน้าก็ไม่อดไม่อยาก นี่แหละถ้าทำไปแล้วไม่ไปไหนนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม นะกรรมชั่วสิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำเสียเลยดีกว่านะ ให้ทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีเกิดมาภพใดชาติใดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าหากว่าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีแล้วเกิดมาภพหน้าชาติหน้า ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็ตามสนองมานะลูกหลานนะ กัมมุนินาวัตติโลโกสัตว์โลกสรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ถ้าตนได้กระทำไว้ กรรมนั้นจะตามสนอง เหมือนกับเราไปตีหัวเขาเขาไปขโมยเขาเข้าไปทำสิ่งที่มันไม่ดี วันวานวันก่อนเดือนก่อนปีก่อน แล้วก็ภพก่อนชาติก่อน มาวันนี้เขาก็ตามมา ก็มาไล่มา ไล่จับ เข้าคุกเข้าตารางแล้วเพราะเหตุอะไรเพราะเราทำกรรมไม่ดีไว้ในวันวานวันก่อนใช่ไหมล่ะนี่แหละมันไม่ไปไหนนะ ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมที่มันไม่ดีไว้นะครับเราทำแต่กรรมดีนะไปที่ไหนมีแต่ของยกย่องเชิดชูบูชาสรรเสริญเยินยอเพราะอะไร เพราะเราทำแต่กรรมดีเราทำแต่สิ่งที่ดีนี่แหละ ดีกับชั่วมันให้ผลต่างกันนะลูกหลานนะ ฉะนั้นพวกเราได้พบพระพุทธศาสนาได้พบธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วควรจะทำแต่สิ่งที่ดีนะลูกหลานนะ